วันนี้ต้องเตือนกันจริงๆครับคนที่หวังจะไปทำงานต่างประเทศหวังว่าจะไปขุดทองหรือว่าไปนำเงินทองกลับมา
ค่ะ
หลังจากทำงานเสร็จเรียบร้อยเนี่ยหลายคนได้แบบนั้นแต่
อืม
อืม
อีกส่วนหนึ่งไม่ได้เป็นไปตามนั้นครับล่าสุดมีชายคนหนึ่งเข้ามาแจ้งความบอกว่าภรรยาตัวเองเนี่ยถูกหลอกให้ไปทำงานที่บาห์เรนเดิมทีบอกว่าจะไปทำงานเป็นแม่บ้านแต่สุดท้ายบังคับให้ค้าประเวณีครับ
หมดแล้วเขาก็เอาสัญญาอะไรไม่รู้ให้เซ็น
แล้วมันเป็นเขาเขาบอกรายละเอียดเป็นงานงานนี้เป็นงานประเภทไหน
เขาบอกว่าให้ให้ไปนอนกับลูกค้า
นี่แหละครับ
อืม
จากการมีการพูดคุยกับภรรยาตนเองนะครับที่อยู่ที่บาห์เรนเขาบอกว่าสุดท้ายเนี่ยให้ไปนอนกับลูกค้าไม่ได้ไปทำงานแม่บ้านเหมือนที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับ
อืม
ก็เป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับว่าภรรยาของเขาถูกหลอกครับหลอกให้ไปค้าประเวณี ชายคนนี้เป็นช่างซ่อม รถนะครับที่จังหวัดนนทบุรีเดินทางเข้าไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.บางใหญ่ ก่อนหน้านี้เขาบอกครับบอกว่าไปขอความช่วยเหลือมาแล้วจากหลายหน่วยงานนะครับแต่ว่ามันไม่คืบหน้าครับก็เลยเดินทางเข้าไปแจ้งเรื่องนี้ที่มูลนิธิปวีณาเพื่อเด็กและสตรี ซึ่งทางมูลนิธินั้นได้แนะนำให้ไปแจ้งความนะครับเพื่อนำเอกสารไปยื่นต่อกงสุลประเทศบาห์เรนให้ช่วยตรวจสอบเรื่องนี้ ซึ่งชายคนนี้ก็เล่าให้ฟังว่าเขาอยู่กินกับภรรยามาสามปีนะครับโดยไม่ได้จดทะเบียนสมรสหรอกแต่ว่าช่วงที่มีการระบาดของโควิดเนี่ยก็ทำให้ครอบครัวเริ่มมีปัญหา มีปัญหาด้านการเงินภรรยาก็เลยตัดสินใจลาออกจากงานที่ร้านสะดวกซื้อครับไปทำงานหวังว่าจะไปเป็นแม่บ้านและไปทำงานที่ประเทศบาห์เรนตามคำชักชวนของญาติญาติ
ครับ
เพราะญาติบอกว่าไปทำงานแล้วได้รายได้ดี
อืม
น่าจะส่งเงินส่งทองกลับมายังประเทศไทยได้นะครับ
ด้วยความที่เป็นการที่เป็นญาติของแฟนด้วยก็เลยไว้ใจเขา แต่ก็ทักท้วงแฟนไปแล้วว่า ไอ้ค่าเครื่องบินค่าพาสปอร์ตอะไรพวกนี้เขาออกให้หมดมันแปลกๆนะ แต่เขาก็ เพราะความไว้ใจครับ ก็เลยตัดสินใจไป ก็ไปกัน ค่อนข้างหลายคนประมาณห้าคน
เนี่ยครับเพราะความไว้ใจนะครับการชักชวนจากคนใกล้ชิด
ค่ะ อืม
โดยบอกว่าเป็นญาติด้วยเนี่ย
ค่ะ
ก็คิดว่าไปทำงานแล้วน่าจะได้เป็นไปตามนั้นแต่ปรากฏถูกหลอกจริงๆฮะ
คือพอเป็นญาติก็ไว้ใจ
อืม
นะฮะ
เราไม่รู้นะครับว่าญาติรู้หรือเปล่าว่าพอไปถึงบาเรนแล้วจะถูกบังคับให้ไปค้าประเวณีแบบนี้
คือไม่รู้ว่าญาติเนี่ยทำหน้าที่อะไร เออชักชวนไปไปเห็นว่ามีการรับสมัครแม่บ้านหรืออะไรอย่างไร
อ่า
หรือว่ารู้อยู่
ค่ะ
อืม
ในกลุ่มนี้ด้วย อันนี้ไม่ทราบ
ซึ่งเดี๋ยวตำรวจเขาตามสืบเรื่องนี้กันต่ออยู่แล้วนะครับ
ครับ
ส่วนด้านผู้ร้องเรียนครับบอกว่า สิบ ตุลาคมเนี่ยเขาได้ขับรถไปส่งภรรยาที่บ้านญาติที่จังหวัดนครปฐมครับเพื่อเตรียมขึ้นเครื่องบินไปพร้อมกับเพื่อนๆของภรรยารวมทั้งหมดห้าคนด้วยกันต่อมา สิบเอ็ด ตุลาคมช่วงประมาณหนึ่งทุ่มครับภรรยาส่งข้อความ ข้อความนั้นบอกว่าขอความช่วยเหลือ เพราะว่าถูกบังคับให้ค้าประเวณีนะครับแล้วก็ส่งภาพห้องพัก แล้วก็พิกัดที่ประเทศบาห์เรนมาให้สามีด้วยหรือว่ามาให้แฟนหนุ่มเขาเนี่ยแหละครับ ในการบันทึกพูดคุยฝ่ายภรรยายังย้ำให้สามีเร่งให้ความช่วยเหลือเธอครับเพราะว่าตอนนี้เธอกลัวมาก
ค่ะ
นอกจากนั้นยังถูกนายจ้างขู่เอาชีวิตด้วยนะครับหากว่าหนีหรือว่าคิดจะไปแจ้งความดำเนินคดีเนี่ยโดยบอกว่านายจ้างมีเส้นสายในประเทศไทยอยู่จำนวนมาก
อืม
ตัวเขาก็รีบเข้าไปแจ้งความอยากให้หน่วยงานภาครัฐเข้าไปให้การช่วยเหลืออย่างรวดเร็วนะครับเพราะเกรงว่าตอนนี้ภรรยาอาจจะเป็นอันตราย
ค่ะ
จากการเป็นข่าวเป็นข่าวแล้วด้วยนะครับ
อืม